ตอนคูปองลดราคาสารพัดนึก ช้าจังเลยอ่ะตั้งแต่กลับมาถึงบ้านนี่ก็ป้าเข้าไปเกือบจะชั่วโมงนึงแล้วนั่นเนี่ยถึงจะโดนเอ็ดบ่อยๆแต่วันเนี้ยคุณแม่อบรมนาเป็นพิเศษเลยก็โนบิตะทำไม่ดีเองก็ช่วยไม่ได้แต่ว่ามันก็น่าสงสารอยู่ดีอะนะ
เนี่ยใช้ไม่ได้เลยจริงๆทำไมน้าไม่ชอบทำการบ้านส่งครู
โอ้ย
แม่ไม่เคยอับอายอะไรเท่าวันนี้เลย ต้องขอโทษด้วยค่ะ ค่ะ
ถึงวันนี้โนบิตะไม่ทำการบ้านมาก็รวม10 วันแล้วอย่างน้อยคุณแม่ก็น่าจะตรวจตราสัก2-3 วันครั้งก็ยังดีนะครับต้องทำอย่างนี้ก็เพื่อตัวโนบิตะเองนะครับคุณแม่
คุณครูพูดถูกแล้วค่ะ
ขอให้คุณแม่เข้มงวดเพิ่มอีกหน่อยก็แล้วกันนะครับ
ค่ะและฉันจะจัดการอบรมก็เอง แม่เนี่ยนะอับอายจนไม่รู้จะสู้หน้าคุณครูได้ยังไงแล้ว
อุ้ย
ไว้นะพี่ตา
โนบิตะ
เฮ้ยสงสัยจะเป็นใจแอนกับซูนิโอะ
เนี่ยช่วยบอกโนบิตะให้ไปเล่นเบสบอลหน่อยนะ
ตอนนี้โนบิตะกำลังท่องหนังสือยังไปได้ไม่ได้หรอกนะ ไปก่อน
โนบิตะน่ะท่องหนังสืออยู่ ฮะจริงเหรอไม่เชื่อหรอก
จริงๆสิฉันไม่ได้โกหกหรอกนะเอาไว้ตอนหลังค่อยมาชวนกันใหม่กันแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาใหม่
โนบิตะอะไรจะท่องหนังสือโกหกอยู่แล้วสงสัยโดนแม่เอ็ดก็เลยต้องอยู่ท่องหนังสือ
เฮ้ยถึงยังไงมันก็น่าสงสารนะใจแอนกับซูนิโอะเขาอุตส่าห์มาชวนไปเล่นทั้งทีแล้วอ่ะ
ก็ใช่นะสิตอนนั้นแม่เคยบอกไว้ว่ายังไงจำได้หรือเปล่านะ
จำได้
รับปากเป็นมั่นเหมาะทุกที
อะไรที่ขัดจังหวะเขาคุณแม่ผมมีธุระด่วนกับโนบิตะนิดนึงขอเวลาเดี๋ยวเดียวได้ไหมฮะนะคะ
เฮ้ยมีคนมาช่วยแล้ว เอารีบไปรีบมา
เจ็บใจจังเลยเท้าชาหมดแล้ว ยังไม่จบอีกไงฮะ
จบอะไรง่ายๆสงสัยจะเป็นชั่วโมงเลยแหละไม่ต้องห่วงหรอก
เฮ้ยเมื่อกี้ใจแอนกับซูนิโอเขามาชวนไปเล่นเบสบอลด้วยกันน่ะ
นี่โดเรมอนช่วยฉันด้วยนายเบื่อจะตายอยู่แล้วแม่พูดเรื่องเดิมซ้ำๆตั้งหลายรอบแล้วฉันเบื่อ
อยากให้ฉันช่วยเหรอฮะ
แม่จะช่วยฉันเหรอ
ใช่แต่ว่านะ
แต่ว่าอะไรอ่ะ
ต้องสัญญาก่อนว่านับตั้งแต่วันนี้ไปจะตั้งใจทำการบ้าน
สัญญาฉันขอสัญญา
ดีมาก เอานี่คูปองลดราคาสารพัดนึก
แล้วนี่มันอะไรกัน
ก็ในนี้เป็นคูปองลดราคาตั้งแต่ 20% 30% 50% 70 90 จนถึง 100% เลยล่ะ ถ้าคุณแม่ตั้งใจจะเอ็ดนายสัก2 ชั่วโมง แล้วก็ฉีกคูปอง 50% แล้วก็ส่งให้คุณแม่ไปยังไงล่ะ
ส่งแล้วเป็นยังไงอ่ะ
ส่งแล้วก็จะได้ลดครึ่งราคาเหลือชั่วโมงเดียวนะสิ
ฮะใช้คูปองเนี่ยเหรอ
ทำอะไรอยู่น่ะเรายังคุยกันไม่จบนะ
อ่ะอันนี้ซะ
เอ้ยโนบิตะจ้าวันนี้พอแค่นี้กันนะจ๊ะ เด่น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 
โอ้โหยอดไปเลย
อยู่แล้ว
นี่ถ้าเราเอาไปซื้อของจะได้ลดราคาเหมือนกันใช่หรือเปล่าโดเรมอน
ไม่มีอะไรที่เอาไปซื้อลดราคาไม่ได้
ใช่ย
เฮ้ย
โอ้ยเจ็บจังเลย
นี่ก็ได้สัญญาว่าจะนายจะทำการบ้านก่อนยังไงเล่าโนบิตะ นายนี่ไม่ไหวจริงๆเลยเผลอไปไม่ได้เลยนะ
จะทำการบ้านจะทำการบ้านทำแล้ว
อย่าดีแต่พูดนะ
นี่โดเรมอนถ้าทำการบ้านเสร็จแล้วฉันเอาไปใช้ได้หรือเปล่า
ก็ได้หรอก
เย้ ถ้าสมมติว่าของราคา 1,000 เยนแล้วเราใช้คูปองไป 30% ก็จะเป็นเท่าไหร่นะ
300 เยนน่ะ
โอ้โหตั้ง300 เยนใช่เหรอโอ้โหแล้วถ้าของราคา 10,000 เยนล่ะจะได้ลดเท่าไหร่
3,000 เยนน่ะ
3,000 เยนเลยโอ้โหแต่ของ10 ล้านเยนล่ะ
อ๋อ3 ล้านเยนละมั้ง
3 ล้านเยน โอ้ย3 ล้านเยนใช่เหรอ โดเรมอนคูปอง 100% อันเนี้ยนะเอาไปลดราคา
อะไรล่ะ
100% หมายความว่าไม่ต้องจ่ายเงินได้ฟรีใช่หรือเปล่าฮะ ว่าไงโดเรมอนช่วยตอบฉันหน่อยสิ
อ๋อใช่นะสิไม่ต้องจ่ายเงินเลยก็ได้
ของฟรียังไงก็ได้เหรอ
อ๋อ พอสักทีเถอะนะถ้าไม่ตั้งใจทำการบ้านนะเดี๋ยวฉันจะเอาคูปองคืนซะเลยนี่
ขอรับครับผม
โนบิตะเนี่ยชอบถือโอกาสซะจริงๆเลยนะ ฉันจะคอยเฝ้าอยู่อย่างนี้แหละ
โอ้ยแล้วเมื่อไหร่ฉันจะทำการบ้านเสร็จสักทีนะไม่แต่ข้อยากๆทั้งนั้นเลยคิดไม่ออก
<laughs>
อยากจะเอาไปลองใช้เร็วๆจังเลย
นายทำการบ้านเสร็จแล้วเหรอ
อุ๊ย กลัวแล้วก็เสร็จแล้ว
อ๋อจริงเหรอ ท่าทางแบบนี้ไม่คืบหน้าเลย
เฮ้ยนี่กำลังจะเร่งทำอยู่แล้วล่ะนะไม่ต้องห่วง
ถ้ายังทำการบ้านไม่เสร็จแล้วก็ห้ามเอาคูปองลดราคาไปใช้เด็ดขาดนะ
เฮ้ยช่วยไม่ได้ทำการบ้านดีกว่า โดเรมอน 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 ใช่ย เอาไว้กลับมาแล้วก็ทำการบ้านนะจากโนบิตะ นี่จะซื้อของอะไรดีเนี่ยเฮ้ยพอดีกำลังอยากได้หนังสือการ์ตูนอยู่พอดีเลยเฮ้ยอยู่ไหนนะเอ๊ะนี่การ์ตูนรายสัปดาห์อุ้ยอยากได้อยู่พอดีเลยเฮ้ยราคา350 เยนใช่เหรอโอ้ย เฮ้ยพอดีเลยอ่ะ ดีละก่อนอื่นลองใช้คูปองลด 10% ดูก่อนดีกว่า 10% ของ350 เยนก็เป็นเท่าไหร่นะเอ๊ะช่างมันเถอะน่ายังไงก็ถูกกว่า350 เยนอยู่แล้วอ่ะ ผมขอซื้อเล่มนี้ครับ เฮ้ย นี่ครับ
อ๋อโอ้ขอบคุณที่อุดหนุนนะครับ
ฮะ
โอ้ เดี๋ยวรอเดี๋ยว โอ้ถือว่าเงินทอนนะครับเงินทอน350 เยนนะครับ
เหรอครับ ว้าวซื้อได้แล้วดีใจจังเลยคูปองนี่ยอดไปเลยเราไปซื้อของอย่างอื่นอีกดีกว่าได้ลดราคาตั้งเยอะ
โนบิตะจ๊ะ
ชิซุกะนั่นเองดูนี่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 กับนี่
คูปองลดราคา
ใช่แล้วคูปองลดราคาเอาคูปองนี้ไปซื้อของได้ลดราคาทุกอย่างเลยนะ นี่นี่นี่ฉันให้คูปองลด 30% เธอหนึ่งใบอ่ะปะ
นี่ฉันลองใช้ซุยของร้านนี้ดูนะ ว้าวใช้ซื้อได้จริงด้วยนี่ไงโนบิตะได้ลด 30% จริงๆ
ดีจังเลยนะชิซุกะ คูปองในเล่มนี้นะมีอยู่ใบหนึ่งเท่านั้นที่ได้ลด 100% น่ะ เอาไปซื้ออะไรก็ได้ก็จะได้ฟรีเลยนะแต่ว่าฉันไม่รู้จะเอาไปซื้ออะไรดีสิยังคิดไม่ออกเลย
ทำไมล่ะโนบิตะ
ก็คูปองแลกฟรีมีอยู่แค่ใบเดียวแต่ว่าของที่ฉันอยากได้มีตั้งหลายอย่างนะสิ
โลภจังนะของที่โนบิตะอยากได้มีอะไรบ้างนะ
โอ้ยของที่ฉันอยากได้แล้วก็มีรถบังคับวิทยุคอมพิวเตอร์จักรยานหุ่นยนต์แล้วก็ตัวต่อ
โอ้โห เยอะแยะจริงๆ
เห็นไหมล่ะเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
อย่างนั้นก็ต้องเลือกไม่ถูกแน่นอนแหละ
<laughs> จะบอกวิธีเด็ดให้เอาเปล่า
อ๋อ อะไรเหรอ
ไหนโนบิตะบอกว่าคูปองแลกอะไรก็ได้ฟรีหมดใช่เปล่าอ่ะมีอยู่ใบเดียวใช่ไหม
ใช่แล้ว
ถ้าเป็นฉันนะฉันสามารถใช้คูปองใบเดียวนั้นอ่ะซื้อของที่โนบิตะบอกว่าอยากได้ทั้งหมดเลยและยังซื้อของที่อยากได้อย่างอื่นอีกเยอะแยะเลย
จริงเหรอ
จะทำให้ดูนะจริงดิ
จะทำได้ยังไงเล่านี่ชิซุกะรู้หรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้จ้ะ
นี่ฉันขอร้องนะช่วยบอกวิธีเด็ดนั่นมาหน่อยไม่ได้เหรอ
บอกให้ก็ได้แต่ต้องมีของตอบแทนนะเข้าใจเปล่าอ่ะ
ฮะ
นายมีคูปองเหลือใช่ไหม ให้ฉันใบหนึ่งฉันจะบอกให้เลยล่ะ คือถ้าไม่อยากให้ก็ไม่ต้องก็ได้แหมเสียดายนะวิธีเด็ดอุตส่าห์มารออยู่ตรงหน้านายแล้วอะนะ
เดี๋ยวก่อนฉันให้คูปองแล้ว 70% นะแล้วนายต้องบอกฉันนะ
เฮ้ยจริงนะให้จริงหรือเปล่าเนี่ยฮะก่อนอื่นเราต้องไปซื้อของราคาแพงๆสุดๆเลยเช่นว่าไปซื้อเพชรราคา100 ล้านเยน
เพชรราคา100 ล้านเยนเหรอ
100 ล้านเยนเห
ใช่
ฉันไม่ได้อยากได้ของแพงขนาดนั้นนี่นะ
รอ
นายก็เอาเพชรราคา100 ล้านเยนไปขายซิแล้วก็เอาเงินมาซื้อของที่โนบิตะอยากได้ยังไง
เฮ้ยจริงด้วยดิถ้าอย่างนั้นเราก็ไปซื้อของอะไรก็ได้จริงด้วย
โนบิตะจะไปไหน
เพชรราคา100 ล้านเยนเพชรราคา100 ล้านเนี่ยนะเดี๋ยวเขาแลกฟรีแล้วเราเอาไปซื้อเพชรราคา1,000 ล้านเยนดีกว่านะเฮ้ยเย้เราจะเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นแล้ว
โอ้ย อืม
ง่าย
อ้าวโนบิตะ
เนื้อใจแอนมาทำอะไรแถวนี้เมื่อกี้นี้เราชนนายแล้วขอโทษด้วยนะมันไม่ได้ตั้งใจเลยอะ
ไม่ตั้งใจเหรอมีอะไรไม่พอใจอย่างนั้นหรือไงอ่ะฮะ
เปล่านะเดี๋ยวจะไม่พอใจนายได้ยังไงเล่า
ฉันเพิ่งถูกแม่ดุมายิ่งเราไม่ดีอยู่ด้วยขออัดนายให้สาแก่ใจหน่อยเถอะเตรียมรับไปเลย10 หมัด
ฮะ10 หมัดใช่เหรอ
อย่าพูดมาก
เอาละค่ะแล้วราคาไป
อ๋อพอละแต่เอ๊ะ ทำไมเราชกมันแค่หมัดเดียวล่ะแต่ว่าช่างไม่เป็นไรนะ
เอ้ยโอ้ยโดนแค่หมัดเดียวแล้วก็เสียคูปองลด 90% ไปมันไม่คุ้มเลยใจแอนเอ้ยฝากเอาไว้ก่อนเถอะเจอกันทีหลังฉันจะเป็นที่ของฉันบ้างแล้ว
อะไร อุ้ยอะไรกันเนี่ยโนบิตะ
บ้า นี่ เงยโดเรมอนนะ
ไม่ไม่อ้ารู้ตัวดีอยู่แล้วนี่ อย่างเงี้ยดีแล้วทีนี้คงหนีไปไหนไม่ได้อีกแล้วล่ะ
ฉันง่วงแล้วอ่ะ
ไม่ได้นะทำการบ้านไม่เสร็จแล้วก็ห้ามนอน
โอ้ยเฮ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ยตายแย่แล้วการบ้านไม่เสร็จสักข้อทำยังไงดีล่ะโอ้ยโอ้ยจะถูกแม่ดุอีกแล้วสิเราโถ่เอ้ย
โนบิตะลูกไม่รักดีทำให้พ่อแม่อับอายขายหน้าเอ้ย ได้น่ะมันจอมขี้เกียจ
โอ้ยถึงโรงเรียนซะแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยว้าว
โนบิตะ นี่มันอะไรกันไม่ได้ทำได้สักข้อเดียว
ครับ
โนบิตะ เมื่อไรเธอถึงจะหัดทำการบ้านมาส่งครูได้นะเมื่อวานนี้ครูก็เพิ่งโทรศัพท์ไปบอกคุณแม่เธอมาหยกหยกวันนี้จะให้ครูโทรไปอีกอย่างนั้นใช่ไหม
โอ้อย่าทำอย่างนั้นเลยครับครูขอร้องละครับ
เรื่องอย่างนี้เธอเองไม่อยากจะคุยกับแม่เธอด้วยนะแต่ว่า คือ ดีมากนะโนบิตะทำได้หมดเลยนะเยี่ยมมากนะเธอทำการบ้านได้หมดเก่งมากจริงๆเลยอะนะ
โอ้ย
ไม่ได้เหรอ
เอาคูปองลด 100% สอนไว้ในสมุดการบ้านแล้วครูเก็บได้ก็เลยกลายเป็นว่าเราทำการบ้านได้หมดทุกข้อแล้วเนี่ย ของที่ผมอยากได้ก็อดเลยผมอยากทำการบ้านแล้วเอาคูปองลดราคาขึ้นมาดีกว่านะ ไม่น่าเลยอ่ะ